ค่ะพี่หยกกับนิชาต้องตัวดำตัวดีนะคะ วันนี้นิชาไม่อยู่พี่หยกเลยมา7-11นะคะ วันนี้พี่หยกจะมาหาซื้อไอติมชานมไข่มุกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่านะคะทุกคนพี่หยกเจอแล้ว
ไหนไหนเจอแล้วเหรอคะโอ้ ไอติมอะไรนะ
ชานมไข่มุก
โอ้ชานมไข่มุกเหรอคะ
เดี๋ยวมาละลายพี่หยกขอหยิบอันข้างล่างก่อนนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยค่ะ
เออน่ากินมากเลยค่ะ โอ้แล้วก็ซื้ออะไรคะ
ที่เก็บ การ์ดโปเกมอนค่ะ
อ๋อพี่หยกมีการ์ดอยู่แล้วจะไปเก็บแล้วอะไรอีก
มีไส้กรอกแฮมชีส
อ๋อกินเลยใช่ไหมคะหิวเหรอคะ
ค่ะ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  สวัสดีค่ะชอบตัวดำตัวดีพี่หยกกับนิชานะคะวันนี้
อร่อยไหมคะเป็นไงคะ ไอติมรสอะไรนะ
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกเหรอคะไหนดูสิ
ไข่มุก
ไข่มุกมีมุกไหม ว้ายมีมุกด้วย
เหนียวมากเลยค่ะ
อร่อยไหม เหมือนกินชานมไข่มุกไหม
ลองกันนะคะ
โอ้ ย นี่
ไปกรอบค่ะ
ชีสแน่นๆเลยใช่ไหมคะมีชีสตั้งสองชนิดแน่อร่อยไหมคะไหนลองซิ
ค่ะ แล้วพี่หยกจะมากินกันเลย โอ้ร้อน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 
อืมชีสเยิ้มๆเลยอะ
ร้อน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  ร้อนร้อน ร้อนร้อน
ว้าว
ร้อน
ยืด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 ว้ายชีสยืดเลยอะโอ้โหว้ายยืดได้
ร้อน
อร่อยไหมคะน่ากินจังเลยเยี่ยมเลยเหรอโอ้ สิ อืม โอ้ยืดไหมยังยืด
มันก็ลองกินดูเหรอคะ เอามาเดี๋ยวพี่หยกป้อน โอ้กินจบเริ่มแล้วค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
อร่อยเหมือนพิซซ่าไหมชีสเยิ้ม
เป็นน้ำโอวัลติน ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มท้องค่ะ
อืม ชีสสิคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องตัวดำตัวดีค่ะ ซอสเจดชีส เนนิส39 เอ้ย35 บาทที่7/11นะคะ ใครอยากกินไปซื้อที่7/11นะคะ มีขายทุกสาขาค่ะ
นี่เลย
อร่อยหยก confirm